โอ้โห ดูมาแล้ว lucky draw ใหม่โอ้โหดูถือไทยมาโอ้โหเอาเคียวเฉาะหลัง ดูปืนโคตรเท่โอ้โหยมทูตออกมาเฮ้ยโอ้โห โคตรโหด คลังแสงเพอร์โฮแมน ไอเทมยมทูตสูบวิญญาณเริ่มต้น ยี่สิบ ซี พี มาพร้อมกับปืนระดับ Legendary อย่าง Type ยี่สิบห้า Horseman Pick และมาพร้อมกับตัวละคร Dark Chamber Have Light และมาพร้อมกับปืน เอ็ม สี่ แอล เอ็ม จี Colo Cutter และมาคู่กับเคียว Colo Light มาในรูปแบบของกงล้อมรณะอีกแล้วนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่ากงล้อมาบ่อยมากๆเลยนะผมรอบนี้เป็นกงล้อของตัว Type สิบห้าเอนะผมเป็น skin ที่ออกแนวแบบยมทูตนะคนโอ้โหบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับผมเออแล้วเวลาเราสังหารศัตรูไปเรื่อยๆเนี่ยคือตัวของปืนเนี่ยจะเปลี่ยนสีรูปลักษณ์ไปเรื่อยๆนะผมเออดูเห็นไหมบอกเลยว่าสวยจัดจ้าแล้วทุกคนเออดูโอ้โหก็ของในตู้ก็จะมีตัวปืน Type สิบห้าเอนะครับผม แล้วก็จะมีตัวของนี่เลยนะผมเป็นตัวยมทูตนั่นเองนะบอกเลยว่าโคตรเท่ทุกคนเออแล้วก็จะมีตัวของปืน เอ็ม สี่ แอล เอ็ม จี นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีตัวของนี่เลยเป็นสเปรย์ระดับ Legendary นะผมแล้วก็สามารถขยับได้ด้วยนะทุกคนเออ ต่อไปก็คือตัวของ skin ฮอนเองนะครับผมบอกเลยว่าสวยมากๆนะสวยจริงแล้วก็จะมีตัวของวิงศูนย์เอนะผมดูเท่เกิน แล้วก็จะมีตัวของ Calling Card นี่นะผมเป็น Calling Card ระดับ Legendary เลยนะทุกคน แล้วก็จะเป็นท่าเต้นเนาะเป็นท่าควงเคียวนะคนผมซูมทุกคนดูไม่ได้มันแบบเคียวมันบั๊กอะเคียวหายดูดิโอ้โหเนี่ยมันต้องดูหน้าเนี่ยทุกคนเห็นปะคือแบบควงเคียวโคตรเท่แล้วก็จะมีตัวของเคียวตัวนี้นะผมเป็นเคียวเล็กนะทุกคนนี่สวยนะแล้วก็จะมีตัวของเป็นอ่านี่เลยนะผมเป็นไคโลบอมนั่นเองนะครับนี่เป็นระเบิด slow อะทุกคนเออคือแบบ เอาเอาเรื่องว่ะคือของในตู้เนี้ยออกจะออกแนวแบบโทนอ่ามืดมืดน้ำเงินน้ำเงินฟ้าฟ้าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนบอกเลยว่าโคตรเท่อะครับเออทุกคน ดู ซี พี ผมดูไปที่ ซี พี ผมนะผมมีทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบแปด นะครับผมวันนี้ผมจะมาจัดตัวของปืน Type ยี่สิบห้านะครับผมเออแต่ว่าถ้าผมได้ปืนออกก่อนผมก็จะพอนะคน แต่ว่าถ้าอ่าปืนไม่ออกก็รักยาวไปเลยนะครับผมเออแต่ก่อนที่ผมจะกดนะผมขอคนละหนึ่งไลค์ก่อนนะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์ผมด้วยนะแล้วก็มาคอมเมนต์ก่อนนะคิดว่าผมอ่าปืนเนี่ยจะออกรอบที่เท่าไหร่นะครับผมเออลองมาคอมเมนต์ก่อนนะคอมเมนต์กันยังคอมเมนต์กันแล้วก็กดไปเลยดีครับเริ่มต้นยี่สิบ ดี พี ไป ปืนออกเลยนี่ฮามากนะ ไอ้ที่ออกฮอทุกคนโอ้โห เอาเรื่องได้อยู่เทอยู่ฮอเทอยู่เฮ้ยมีลดราคาด้วยนะทุกคนเหลือยี่สิบห้า ซี พี ไป ยังไงยังไงไป ยังไง ปึ๊บ ของ legend ออก แต่ <laughs> เป็นสเปรย์นะไม่ใช่ปืนนะโอ้ไปหนึ่งร้อย ซี พี ได้เลยว่าได้เลยว่าปื๊บปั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 ๊บเฮ้ยโอ้ย ใจหายวาบเลยถ้าออกรอบสามเมื่อกี้คือโอ้ยไม่ได้ว่ะไปสองร้อย ซี พี ทุกคนไป ยังไม่เท่าไหร่ที่ยังไม่เท่าไหร่ที่ ยังไงอุ้ยโอ้โหปืนเกือบออกแล้วไม่คือจะให้ความหวังผมทำไม โอ้ได้เคียวมานะทุกคนโอ้โหไม่เข้าใจว่าเมื่อกี้จะให้ความหวังเราทำไมไปสี่ร้อย ซี พี เปิ้ง ยังไงได้อะไรได้อะไรตัวละครไหมตัวละครอ่อนไหม เกือบตัวละครทุกคนได้เป็นตัวท่าเต้นเคียวอ่าควงเคียวมาทุกคนโอ้โหก็เท่นะ ไปต่อไปเลยปึ๊บ เจ็ดร้อย ซี พี ทุกคนช่องที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยช่องที่หกช่องที่หก ตัวละครออกไหมออกไหมตัวละคร ออกเป็นตัวของวิงสูนะครับผมไป รอบต่อไป หนึ่งพันสองร้อย ซี พี นะผมไป ยังไงสี่ช่องออกอะไรก่อน สี่ช่องอุ้ย เฮ้ย จะหยุดทำไม <laughs> จะหยุดทำไม โอ้โห ไปหนึ่งพันแปดร้อย ซี พี โป้ง ได้อะไรได้อะไรตัวละครหรือปืนตัวละครหรือปืนโอ้โหปืนว่ะแต่ไม่ใช่ปืน legend นะทุกคนโอ้โห อะไรครับเนี่ยเกินไปอัพเป้า โอ้โห โอเค อ่ะก่อนที่จะกดต่อคอมเมนต์กันมาก่อนผมจะได้อะไรก่อนคอมเมนต์มาไป กดเลยนะผมกดแล้วนะ ไปทุกคนคิดว่าผมได้อะไรก่อน ตึกปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ โอ้โหตัวละครออกก่อนทุกคนอ่ะติดตั้งไปเลยก็แล้วกัน ปึ๊บอ่าช่องนี้เลยนี่ติดตั้งยัง อ่าโอเคเรียบร้อยโอ้โหโคตรเท่ไปรอบสุดท้ายกี่ ซี พี สี่พัน ซี พี นะผมกดไปเลย โป้งออกปืนแน่นอนนะครับผมโอ้โห เรียบร้อยได้ไทยยี่ห้าเข้ามาครอบครองในมือแล้วนะทุกคน บอกเลยว่าปืนมันเท่จริงแล้วปืนนี่เป็นปืน meta ด้วยนะผมไปกดติดตั้งไปเลยนะครับผมนี่โอ้โห บอกเลยเท่มากๆนะผมเรียบร้อย lucky draw สำเร็จโอ้โหสุดยอดไปเลยนะคนก็ตู้นี้ใครที่จะเหมานะผมก็เหลือประมาณอ่าตู้นี้หมดไปประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ซี พี นะผมสำหรับใครที่จะเหมานะหมดไปประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ซี พี นะสำหรับคนที่จะเหมาก็ประมาณนั้นแหละทุกคนไม่ไม่ไม่เยอะกว่านี้นะหนึ่งพัน หนึ่งหมื่น หมื่นหนึ่งพัน เนี่ยคือมีทอนนิดหน่อยโอเค หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คือมีทอนนิดหน่อยนะครับผมเออสำหรับใครที่จะเหมาตู้ไทยยี่สิบห้านะครับผมเออก็เดี๋ยวผมจะเอาไปรีวิวให้ทุกคนดูนะผมว่าปืนมันสวยขนาดไหนนะครับก็ก่อนที่จะไปกดไลค์ผมกันแล้วใช่ไหมถ้ากดกันแล้วฝากกดแชร์กดติดตามด้วยนะผมถ้ากดกันแล้วก็ไปกันเลยคุณประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่อยากทำ camo ปืนแต่ไม่มีเวลาเล่นต้องนี่เลยร้านรับปลดล็อก skin ปืน by ต้นซาซีเฮดนะครับผมรับทั้งปั๊มเวลปืนปลดล็อก skin ทองและ skin diamond นะครับผมใครที่สนใจสามารถติดต่อทาง Facebook ข้างบนหรือไม่ก็ทักไปที่แฟนเพจต้นซาซีเฮดได้ผมมีแอดมินคอยตอบตลอดเวลานะครับผมงานเสร็จไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะผมใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คำอธิบายได้เลยนะครับผมมาทุกคนเราก็เข้าในเกมแล้วนะผมผมก็ได้เป็นดาวตัวอเลสฮอลิเดนเองครับผมเรามาดู skin ปืนกัน skin ปืนเนี้ยบอกเลยว่าอยู่ที่ที่มืดแบบสวยมากๆเลยนะผมเดี๋ยวมุมนู้นมุมนู้นมืดนี่ดูทุกคนเห็นว่ามันมีแสงแบบโอ้โหสวยมากๆเลยนะผมเป็นแสงสีฟ้าทุกคนคือแบบเท่จัดๆแล้วตัวละครนี่ก็คือแบบเท่มากๆนะผมเดี๋ยวผมให้ดูนะปึ๊บ เท่ดูโอ้โห เท่เกินแล้วอยู่ที่มืดแบบโคตรเนียนทุกคนบอกเลยโอ้โหไปไปดูเอฟเฟกต์ปืนกันดีกว่านะผมมา คนอยู่ไหนคนอยู่ไหนปึ๊บนี่เฮ้ยโคตรเท่ทุกคนเป็นยมทูตนะครับผมเอามาดิ นี่แม่ทุกคนเป็นยมทูตนะโอ้โหเท่จัดๆมาดิมาดิ แล้วก็เวลาเราสังหารนะทุกคนเวลายมทูตออกมาเนี่ยมันมีเสียงด้วยนะคนเออคือแบบดูโอ้โหสุดเกินนี่คือเอฟเฟกต์มันเริ่มเปลี่ยนแล้วนะผมดูเห็นไหมโคตรสวยทุกคนอยู่ที่มืดอะโอ้โห คือแบบเท่มากๆเลยนะครับผมอยู่ไหนคนอยู่ไหน คนอยู่ไหนวะ มาเด้มาเด้แบบเอฟเฟกต์คือสวยมากๆเลยนะผมแล้วก็เวลาเราสังหารเนี่ยคือแบบมีเสียงของยมทูตด้วยทุกคนคือแบบโอ้โหเอาเรื่องอะอยู่ไหนอยู่ไหนครับผมมาดินี่ดูโอ้โหเอฟเฟกต์คือแบบสวยเกิน นี่โอ้โหนี่ตอนนี้ปืนเปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้วนะผมบอกเลยว่าเป็นสีที่แบบอันนี้คือขั้นสุดแล้วนะผมบอกเลยว่าโคตรสวยเดี๋ยวผม reload ชนคนดูดูโอ้โห นี่ดูโอ้โหเอฟเฟกต์แบบ เท่จัด นี่เอาดิโอ้โห มาเปล่า นี่ดูโอ้โหเกินไปเกินไปอยู่ไหนวะ ไหนนี่ไงอือหือเน้นเน้น มาดิ นี่ เน้นเน้นโอ้โหสวยจ้าสวยจ้า ไม่เป้าไม่เป้า นี่โอ้โหสวยเกินทุกคน บอกเลยว่า skin สวยมากๆนะผมดูโอ้โห แล้วอ่าเดี๋ยวผมไปอยู่ที่มืดให้ทุกคนดูนะอ่าสมมติ ผมอยู่มุมมุมเนี้ยอ่ะมุมมืดๆเดี๋ยวเดี๋ยวขอค่านี่อ่ะโอ้โหไม่ทันมาผมตายก่อนโอ้โห คือแบบเดี๋ยวผมต้องไปหามุมมืดก่อน อ่ามุมไหนมุมไปมุมเดิมไปมุมเดิมนี่เห็นทุกคนดูคือแบบโอ้โห skin สวยมากเวลาเราเล็งเนี่ยดูมีควันสีดำด้วยนะผมเป็นออร่านะคนแล้วดูเวลาแบบตัวละครอยู่ที่มืดนะผมดูนะ ปึ๊บดูโอ้โหคือแบบเนียนมากๆเลยนะผมแทบไม่เห็นเลยนะทุกคนเออคือแบบสวยจัดอะนี่ดู skin ปืนโอ้โห โคตรเท่อะทุกคนเออไป มาโดนซ่ามาแล้วนี่อันนี้คือ skin เคียวนะผมคือแบบเท่จัดดู เปี้ยงแบบเน้นๆโห นี่นี่เอาดิไปไหนไปไหนตายโอ้โห ผมชอบตรงนี้เสียงเอฟเฟกต์ปืนอะทุกคนมันแบบมันมีเสียงเอฟเฟกต์อะเออแบบเสียงของยมทูตแบบร้องอะ ไหนวะ ไม่โผล่ด้วยว่ะทุกคนปึ๊บแล้วปืนอะคือแบบโอ้โหปืนมันดูบางมากเลยนะผมเนี่ย ปึ๊บอยู่ไหนวะไม่โผล่ว่ะปึ๊บไม่โผล่เฮ้ยฮัลโหลอยู่ไหนกันครับเนี่ย นี่ไงแตกเท้านี่โอ้โห คือแบบ skin แบบ เวลาการตายทุกคนมันจะมียมทูตออกมาใช่ไหมแล้วก็แบบเหมือนตัวละครเนี่ยค่อยๆโดนเผาอะทุกคนเออคือแบบเท่จริงดูดูดู ดูเห็นไหมทุกคนมันดูเหมือนแบบค่อยๆโดนเผาอะเออบอกเลยว่า สวยจัด อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ โล เฮ้ยหายไปไหนหมดเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมปาไคโลบอมให้ดูนะผมนี่คือ skin ของไคโลบอมนะทุกคนเนี่ยมีขยับไปด้วยแล้วก็เวลาปานั้นก็ปกติเลยนะครับผมเออไปโอ้โหผมชอบตอน reload ปืนมากเลยอ่ะดูดิโอ้โหแล้วก็ปืนอ่ะมีดูดูแสงปากกระบอกปืนทุกคนดู นี่เดี๋ยวผมไปดูนะนี่เห็นปะคือแสงปากกระบอกปืนนี่คือสวยจัดอ่ะทุกคนอันนึงเอาดิเอาดิเป็นไงโดนโยมทูตเข้าไปโอ้โห ดูดูแสงปากกระบอกปืนทุกคน คูแบบ เท่เกินไปอัพเป้าไหนวะโผล่มาซิโผล่มาซิ ไหนอยู่ไหน เนี่ยสองตัวเอาดิโดนยมทูตลากไปเอาไปโอ้โห ผมชอบเสียงว่ะ นี่เสียงวากด้วยโอ้โหตะเกิด นี่โอ้โหเท่จัดอะแล้วแบบโอ้โหปืนสีม่วงโคตรเข้าอ่ะทุกคนดูดูดูปึ๊บ กระสุนผมก็หมดด้วยเมื่อกี้โอ้โหมาวิ่งไปแล้วน้องซาววิ่งไปแล้วเอาปลาไคโลบอมสักหน่อยปึ๊บ นี่เพื่อดัก slow มาดิโหมาดิโหแล้วแบบ ปืนเนี้ยทุกคนยิ่งอยู่ที่ที่มืดเนี่ยยิ่งสวยดูดิอ่าเนี่ยเนี่ยมืดจะจัดเลยโอ้โหสวยมากคนเออคือแบบเอาเรื่องจัดอะปึ๊บมาดิโอ้โหโดนลาดก่อนวะ มาดิอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ เฮ้ยนี่ตัวนึงเอาดิ เน้นๆโอ้โห คือแบบมองสักระยะไกลอะทุกคนยังเห็นอะยังรู้ว่าเป็นปืนไทยอะดูดิโอ้โห เป็น Type skin แบบสวยงามมากเลยนะครับผม เป็นปืนเนี่ยอ่ามีเขาเรียกว่าเอฟเฟกต์ ขึ้นมาทุกคนเออปกติปืนอื่นจะโดนแบบกัดกินหรือไม่ก็โดนยังไงอะเขาเรียกยังไงทุกคนแบบ มันไม่ใช่แบบไอเนี้ยมันจะมีน้อยปืนมากเลยนะผมที่แบบจะเป็นแบบรูปร่างขึ้นมาอย่างเงี้ยเออบางปืนก็เป็นแบบจรวดใช่ไหมทุกคนแต่เนี้ยโอ้โหเป็นยมทูตคือแบบโคตรดุดันนะทุกคนเออคือแบบโอ้โห บางทีก็เท่เกินไปหรือเปล่าแล้วปืนนี้ยิ่งเป็นปืน meta ด้วยนะผมใครที่อยากจัดปืนไทยยี่ห้าเนี่ยบอกเลยว่าควรจัดมากๆเลยนะผมดูอือหือยมทูตโอ้โหเป็นเป็นแสงควันนะทุกคนเออควันดำอืม มาดิอยู่ไหนวะ ปึ๊บนี่โอ้โหลองวากด้วย นี่โอ้โหอีกตัวนึงอือหือโดรัดก่อน มามาไหนปึ๊บ นี่โอ้โห ยมทูตเหรอนี่โอ้โหเท่จัดอ่ะทุกคนเออแล้วป้ายชื่อแบบ เอาเรื่อง ดูบอกเลยว่าโอ้โหถืออย่างนี้โคตรตึงอ่ะทุกคนเออดูนี่ยมทูตโอ้โห นี่อีกช็อตหนึ่งยมทูตยมทูตโอ้โห ยมทูตบอกจะเอาชีวิต ดู ปึ๊บเน้นๆนะทุกคนเออมันเป็นแบบตัว X อ่ะโคตรเท่อะทุกคนนี่ดูเป็นฉากตรงนี้ด้วยโคตรเท่ครับเออนี่ดูโหผมก็ได้สกอร์ทั้งหมด ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบหก เลยคนดูควงเคียวโชว์ไปหนึ่งดอกไป ดูดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บควงไปกระบองเลยโอ้ยไปทุกคนไปดูคิวของผมกันผมได้คิวทั้งหมดสามสิบหกคิวนะคนโอ้โหเอาเรื่องจะจัดเดี๋ยวไปต่อเกมที่สองเลยทุกคนก็ไปกัน มาทุกคนเราเข้าอยู่ในเกมที่สองกันแล้วนะผมผมได้เป็นด่านตัว Shorthouse A นะครับมาโหขนาดที่สว่างนะทุกคนปืนยังเห็นได้ชัดอะอยู่ไหนวะขอยิงดับเน้นๆหน่อยนี่ดูโหขนาดที่สว่างเนี่ยดู ดูโอ้โห อุ้ยอุ้ยกระสุนหมดใจเย็นใจเย็นปึ๊บ โอ้โหไม่ทันทุกคนกระสุนผมหมดอ่ะโอ้โหอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวมาวิ่งไปแล้วรถซ่าวิ่งมาแล้วปึ๊บยังไง มาดิปึ๊บนี่ไงตัวนึงเอาดิตายไปก่อน ตายตามไปโอ้โหแล้วแบบตอนที่อ่ายมทูตขึ้นมาทุกคนแบบมันเป็นตัว X อ่ะโอ้โหโคตรเท่ แคมป์ไปไหนโอ้ยใจเย็นใจเย็นข้างเข้าเกือบแล้วเกือบไปเฝ้าล่าม่วงแล้วผมนี่เน้นๆข้างมาข้างมา นี่โอ้โห ตอนนี้ปืนเป็นสีม่วงนะทุกคนแบบโอ้โหสีม่วงขนาดมองที่สว่างยังแบบเห็นได้ง่ายทุกคนมาดิมาดิมาดิโอ้โหวัดกันไปเลยเฮ้ยอีกตัวนึง นี่โอ้โหดูผมชอบยมทูตว่ะ มาดิ นี่โอ้โห แล้วแบบสีแบบคล้ายๆกับไอตัวปืนของตัว เอส วี ดี แมงป่องอะทุกคนคือแบบสีมันสวยมากๆเลยนะผมเออเป็นสีม่วงที่แบบออร่าทุกคนเออนี่ดูแล้วดู calling card ทุกคนคือ calling card เนี่ยสวยมากๆเลยนะครับผมเออคือแบบออกแนวสีม่วงๆทุกคนเดี๋ยวผมต้องฆ่าตัวตายก่อน <laughs> กระสุนมหมดเออโอเคมา บอกเลยว่าร่างกายต้องการปะทะมาดิก็คือ scope ดูค่อนข้างจะง่ายนะคนเพราะว่า scope ไม่ได้หนานะนี่เห็นปะโอ้โห ปึ๊บมาดิอุ้ยแคมป์ตรงนู้นแป๊บนึงนะไม่ไหวจริงว่ะโอ้โห เอ้ยเดี๋ยว snipe ปึ๊บ อุ้ยเจ็บนะน่ะ เอาดิเอาดิเอาดิโอ้โห บอกเลยว่าตายแน่นอนเอาดินี่ดูดูโอ้โหแล้วแบบ calling card คือแบบเท่ไปไหนครับเนี่ยอือแบบออกสีม่วงแบบเท่มากๆเลยนะครับผมเออคือแบบโอ้โหเอาเรื่องจัดจัดปึ๊บมาดิ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวปาไคโลบอมไปหาเขาหน่อยดิปึ๊บ ยังไงยังไง นี่โอ้โห ไหนผมลองที่สว่างนี่ว่าแบบตัวละครมันจะเห็นได้เด่นชัดไหมนะทุกคนนี่ปึ๊บเอ้ยวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนนี่นะผมก็ไม่ได้ถือว่าเด่นขนาดนั้นก็คนก็ถือว่า ใช้ได้อยู่นะครับผมเออแบบตัวละครคือมันตัวเล็กอะทุกคนเออคือแบบแค่ตัวละครตัวเล็กมันก็ดีแล้วอะแล้วยิ่งด่านถ้าตัวละครเนี้ยอยู่ในด่านมืดๆอะบอกเลยว่าโคตรโกงนะผมแบบมีมุมมืดอะดูดูโอ้โหยมทูตโคตรเท่แล้วแบบค่อยๆสลายไปอะทุกคนดูปึ๊บแล้วค่อยๆสลายโอ้โหโคตรเฟี้ยวอะนี่ดูโห ไปผมฆ่าเราตายก่อน บอกเลยว่าใครจะจัดปืนไทยยี่ห้าเนี่ยก็แนะนำให้จัดนะครับผมเพราะว่าปืนเนี่ยมันแบบเป็นปืน meta ทุกคนเออคือแบบปืน meta ที่จะมาในช่วงที่มันเป็น meta เนี่ยไม่ได้มีบ่อยๆนะทุกคนเออคือแบบแนะนำให้จัดนะ ปึ๊บมาแล้วยังไงปึ๊บ นี่ดิตายไปโอ้โหเป็นไงโดนปืนไทยยี่ห้าไปนี่อือหือโดนไทยยี่ห้าไปยังไงอือหือสวยจัดแบบเหมือนมาเอาแบบเขาเขาเรียกไงทุกคนวิญญาณนะเออนี่ดูโยมาดูบาวิญญาณแล้วโอ้โหเหมือนข้างบนจะมีหรือผมตาฝาดวะ โอเคผมตาฝาดโอ้โห อุ๊ยอุ๊ยหมาอุ๊ยอุ๊ยวิ่งดิครับรออะไรอะอุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โดนยิงหลังเฉยเลยโอ้โหอะไรครับเนี่ยไปไปไปวิ่งมาแล้วแล้วตาวิ่งมาแล้วทูแล้วคนดูดิเคียวแบบมันออกเหมือนแบบเป็นน้ำนะ เป็นน้ำไหลอะทุกคนเห็นปะปึ๊บเทนะปึ๊บยังไงเรียบร้อยเน้นๆไปขอเคียวข้าวตัวนึงดิเฮ้ยนี่แน่โอ้โห เอ้ยเดี๋ยวปึ๊บมาแล้ว ไหนวะ โอ้แล้วแบบทุกคนดูดิปืนมันมีควันแบบควันสีดำๆแบบควันยมทูตทุกคนเออควันเดียวกับของยมทูตเลยอะทุกคนดูโอ้โหแล้วดูโอ้โห สวยเกินเฮ้ยระเบิด โอ้โหใครปาระเบิดเข้ามาโดนวะเนี่ยบางทีก็แม่นไปคนนั้นน่ะโอ้โหดูเห็นไหมทุกคนแบบโอ้โหขนาดกับแสงอาทิตย์เนี่ยยังไม่กลัวเออคือแบบเท่เกินอะแบบขนาดอยู่กับแสงอาทิตย์เนี่ยยังมีความเด่นของมันเองอ่ะทุกคนคือแบบไม่จำเป็นต้องอยู่ที่มืดอย่างเดียวนะผมแต่ถ้าอยู่ที่มืดเนี่ยแสงมันจะแบบยังไงทุกคนแสงมันจะสวยกว่านะครับผมเออเพราะปืนมันแบบออกแนวทึบๆนะผมแล้วมีแสงออกมานี่คือแบบโอ้โหเห็นแสงนี่คือสวยมากๆเลยนะผมอยู่ไหนวะปึ๊บเน้นๆไปโอ้โหยมทูตแบบแล้ว calling card ทุกคนดูดิ มันเป็นลายเดียวกับปืนเลยนะเป็นไอ้ลายตรงปืนเนี่ยทุกคนเนี่ยไอ้ลายตรงขอบปืนเห็นไหมมันเป็นลายเดียวกันเลยนะผมเป็นลายสีม่วงทุกคนขอบปืนอ่ะเออคือแบบโอ้โหสุดเกินนี่ฮะยมทูต เอ้ยใครยิงวะใครยิงยิงจากไหนโอ้โห ผมไม่เห็นจริงๆว่ะทุกคนเขาจากไหนวะไปไปวิ่งไปอะไรจังหวะนี้ ซัดตรงอย่างเดียวเลยปึ๊บ มาแล้วมาแล้วต้นตามาแล้วยังไงตายหนึ่งไปโอ้โห เดี๋ยวทุกคนก็ดูเอาอ่ะปืนมันสวยขนาดไหนอ่ะเขายังเอาปืนไปเล่นอ่ะทุกคนดูโอ้โห ปืนมันสวยขนาดไหนก็ดูเอาเองนะครับผมเออ มาดิใครมันจะอดใจไหวใช่ไหมล่ะแต่ปืนปืนนี้ drop อยู่ใครจะอดใจไหวอะทุกคนเออ เท่เกินนะครับอืม ไหนวะ ใครอยากจัดคือแนะนำให้จัดเลยนะผมตู้นี้เพียงแบบเอ่อหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแบบมีทอนทุกคนเออคือดีมากๆนะ นี่โอ้โห เอาเรื่อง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  โอ้โหเรื่องเลย <laughs> โอ้โหอะไรครับเนี่ยมาแล้วต้องสร้างมาแล้วปึ๊บแล้วเนี่ยทุกคนเวลาวิ่งเนี่ยปืนมันก็ไม่ได้บังหน้าจอมากนะผมเวลาเราเล็งเนี่ยก็เห็นเอฟเฟกต์แบบชัดเจนเลยนะครับผมเออมาดิมาดิมาดิตายหนึ่งไป โอ้กระสุนหมดใจเย็นปั๊บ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 ตายหนึ่งตายสองนะครับผมเออมายังไงต่อมาอีกหรือเปล่าอยู่ไหนวะเฮ้ยมีคนเอาปืนผมไปเล่นโอ้โหหลังเข้าอ่ะเขาแคมป์อยู่อ่ะทุกคนเออผมมองไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวตอนซ่าได้เวลาไปร่อยแล้วมาแล้วโอ้โห มาคนไหนวะ อยู่ไหนนี่ไม่ใช่ อยู่ไหนวะเฮ้ยคนไหนเขาเอาปืนผมไปเล่นมาเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวหาคนแป๊บ ปึ๊บ นี่เอาทีละตัวเลยเอาเรียงตัวนี่ดูโหขนาดผมเห็นในครึ่งตัวเนี่ย เอฟเฟกต์ยังทะลุออกมาทุกคนดู โอ้โหโดนล้าก่อนก็จบเกมที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็สกอร์ร้อยห้าสิบต่อห้าสิบสี่นะทุกคนเออคือแบบ สุดจ้าสุดจ้าโอ้โหดูดูปิดฉาก โยมาทูตเท่เกินปึ๊บ แล้วเสียงมันแบบ โคตรเดือดอะดูดูปึ๊บอ๋อ เกินไปไปโดนเดี๋ยวไปดูสกอร์แล้วก็คิวผมกันดีกว่านะครับผมไป ไปไปไปปึ๊บผมก็ได้แต้มทั้งหมด เจ็ดพันสองร้อยสามสิบ นะทุกคนเออเอาเรื่องอยู่นะเฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องดูโหควงเคียวปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห ที่เกินไปผมก็ได้คิวทั้งหมดสิบเจ็ดคิวนะคนโอ้โห โหดเกิน ก็เป็นยังไงบ้างผมกับคลิปของผมภายในวันนี้นะครับก็สำหรับผมนะถามว่า skin ไทย skin เนี้ยสวยไหมก็สำหรับผมก็สวยนะคนเพราะว่าปืนอ่ะแบบปืน meta แล้วด้วยแล้วปืนน่ะยิ่งสวยไปด้วยคือแบบโอ้โหสุดๆนะทุกคนแล้วใครที่จะจัดนะเพียงประมาณถ้าเหมาตู้ก็หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ซี พี มีทอนนะครับผมเออก็ประมาณนี้นะคนแล้วก็ เดี๋ยวของแต่งอ่ะที่คลิปนี้ผมไม่บอกนะ เดี๋ยวไปเจอคลิปหน้านะผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอาไปลุยแรงให้ทุกคนดูด้วยนะผมว่าปืนอ่ะมันสวยจริงดีจริงหรือเปล่านะครับผมเออก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมแล้วก็อยากให้ผมทำปืนอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้ในคลิปนี้นะครับผมเออก็ประมาณนี้ผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วบ๊ายบาย
ごメイドイ。
ฟิว
Real quick, I'ma pull up with my shake, ayy, whip on ice, got myself a couple chips, ayy, move so fast, I'ma hit you with the stick, I'ma make a couple racks, and you steady hitting licks, ayy. No, I be selling out shows, see my name up in arenas, filling seats up by the roads, no shit, yeah, I don't got.